Altis Hybrid ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงิน คันนี้นานๆจะหลุดมาทีครับ เลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ หมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ มีทั้งเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จอกลางกล้องถอยนะครับ มีให้ครบนะฮะ มีในส่วนของตัว cruise control เป็นแบบ Adaptive ด้วยนะครับผม สภาพสวยเบาะต่างๆ สภาพยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับผมและแน่นอนประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผมด้วยระบบไฮบริดนะครับที่สำคัญรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเก็บสภาพใดๆเลยนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูทุกจุดแบบละเอียดนะฮะไม่มีกั๊กไม่มีปิดบังแน่นอน ดูให้จบนะครับและคุณจะนี้จะรู้ว่าคันนี้คุ้มครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับที่บอกได้เลยว่าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับนี่คือ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเก้า นะฮะสีบรอนซ์เงินสภาพเดิมๆจากเจ้าของเดิมนะฮะเลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับบอกเลยว่าตัวท็อปแบบนี้นานๆจะหลุดเข้ามาทีนะฮะใครที่กำลังรออยู่นะฮะรีบจองเลยนะครับผมราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมเนี่ยฮะสภาพสวยๆเลยสีบรอนซ์เงินรถหมดสัญญาเช่ามีประวัติศูนย์ชัดเจนนะฮะที่บริษัทของเรามีรับประกันให้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมใครอยากได้รถคุณภาพดีนะครับผมมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะฮะใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมดูคลิปเต็มให้จบได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับด้านหน้าตัวรถเนี่ยกระจังดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีดำเงานะฮะสภาพสวยๆเลยมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับผมแล้วก็ไฟส่องสว่างในเวลากลางวันหรือว่าไฟ Daytime Running Light มีให้เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกมีให้ครบนะฮะชิ้นงานกันชนด้านหน้าสภาพสวยไม่ได้มีรอยชนหนักใดๆมานะครับผมนี่คือสภาพแรกรับแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะฮะอาจจะมองไม่เห็นในกล้องมันจะมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวจะมีการนำไปเก็บงานแล้วก็เก็บรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งนะในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ฝากระโปรงนะแต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคลิปนี้ผมจะพาไปดูแบบละเอียดเหมือนทุกคนได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะฮะเอาแบบว่าตรงไปตรงมาไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนครับ อย่างตัวกระจกด้านหน้าเนี่ยยังเป็น part เดิมโรงงานนะฮะสังเกตไหมครับจะเห็นปั๊มโตโยต้าแบบนี้อยู่คือถ้าเป็นกระจกเดิมเนี่ยมันจะเป็นปั๊มโตโยต้าแบบเนี้ยทุกบานเลยนะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ถ้าไปไปเปลี่ยนมาที่ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นกระจกยี่ห้อเดียวกันแต่ว่ามันจะไม่มีปั๊มโตโยต้านะครับอันนี้คือขอเนี้ยให้ความรู้นิดนึงนะครับผม แล้วก็ตัวรถเนี่ย เป็นรถหมดสัญญาเช่านะฮะรถหน่วยงานพวกนี้คือข้อดีคือมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะครับผมซื้อไปเนี่ยมั่นใจแล้วก็สบายใจแน่นะครับเพราะว่าการ service การพัฒนาที่ผ่านมาเนี่ยถึงถึงแน่นอนแล้วก็ตรวจสอบประวัติได้ง่ายนะครับผมว่าของเขามีเคลมอะไรบ้างไปทำอะไรมาบ้างนะครับผมแต่ว่ามั่นใจได้ครับรถทุกคันของเรานะฮะรับเข้ามานะฮะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับแล้วก็ประวัติศูนย์อยู่ครบนะฮะสำหรับคันนี้ได้ตัวท็อปนานๆจะหลุดมาทีนะฮะนะฮะดูด้านแก้มนะฮะขอบของเขาจะชิดๆหน้าสนิทแบบนี้เลยนะฮะตัว อักษรไฮบริดตัวนี้อยู่ด้านข้างนะตัวนี้ก็เป็นตัวไฮบริดนะฮะประหยัดน้ำมันนะแล้วก็เครื่องแรง นะฮะล้อแม็กเดิมแม็กเนี่ยจะเป็นลายเฉพาะตัวไฮบริดเท่านั้นนะฮะจะเป็นลาย two-tone ปรับหน้าเงาแบบนี้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดได้เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยก็จะเบรกได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะฮะกว่าพวกเบรกหน้าดิสหลังดำประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผมเช็คสภาพแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อนส่งมอบผมจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับผมที่ร้านเราต้องบอกไว้ก่อนว่าขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะฮะรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยจะดูแลเช็คให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างของเหลวต่างๆนะระบบเบรกผ้าบงผ้าเบรกเช็คให้ก่อนส่งมอบครับพี่ๆมั่นใจได้รถที่พร้อมใช้งานทันทีครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมเราดูแลแล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเป็นแบบออโต้ด้วยนะเวลาล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยจะพับเข้ากางออกอัตโนมัติมีในส่วนของระบบ blind spot ตรงนี้นะฮะเตือนมุมอับสายตาเวลามีจอดมีรถมาด้านข้างนะครับ สำหรับมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะฮะกุญแจ Smart Entry ปลดล็อกรถที่มือจับประตูมาพร้อมปุ่ม Push Start Engine มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะสังเกตนะฮะปั๊มโตโยต้าอย่างนี้จะมีทุกมานะสำหรับตัวกระจกนะฮะรถไม่ได้มีการอุบัติเหตุหรือว่าไปเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนครับนะฮะรับประกันได้เลยครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับ ภายในเนี่ยจะได้คุมโทนเป็นสีดำเบาะหนังสีดำฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางเบาะอยู่ในสภาพสวยงามครับยังตึงยังแน่นอยู่ไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะเป็นทรง bucket seat แบบนี้นะทั้งเบาะผู้ขับขี่เบาะผู้โดยสารด้านหน้าสภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับแต่เบาะผู้ขับขี่ผมต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะมีการไปหนุนเพิ่มหน่อยเพราะว่ามันมีการยุบตัวไปบ้างตามการใช้งานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกตินะแต่ว่าเราอ่ะจะดูแลให้นะฮะจะไปหนุนเพิ่มให้ให้รถแบบมาสวยน่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครับมีในส่วนของระบบ Cruise Control เป็น Adaptive นะครับมีเตือนกันชนด้านหน้าให้นะฮะพวกระบบความปลอดภัยต่างๆก็ถือว่ามีมาให้จัดเต็มนะครับผมตัวพวงมาลัยเนี่ยหนังก็ไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะครับผมนะฮะดูสภาพสวยๆเลยไฟหน้ายังปรับสูงต่ำได้นะครับปรับได้สามระดับนะฮะรู้สึกอ่าปรับได้ห้าระดับขออภัยด้วยนะครับ นะฮะดูตัวรถสภาพสวยมากครับผมเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูระบบต่างๆแล้วก็ให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับจะได้ดูเห็นแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ตัวปุ่ม push start เนี่ยจะอยู่ที่หลังพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทก่อนนะครับ นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์ยังนิ่ง ๆ อยู่เลยนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร แต่ว่ามีการเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวจอกลางนะครับ กล้องถอยมีให้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะ มันจะมีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้ ตอนนี้เสียงเครื่องยนต์จะนิ่งอยู่เพราะว่ามันเป็นการสตาร์ทด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เสียงก็เลยยังนิ่งๆ เพราะว่าแบตเตอรี่มันยังมีอยู่นะฮะ ส่วนตัวแอร์เป็นแบบออโต้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มาพร้อมกับระบบ nanoe นะฮะ ช่วยทำให้ ผิวชุ่มชื้นนะครับแบบโดนแอร์นานๆนะครับ มี wireless charger ตรงนี้มาให้นะครับ เกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์ อี ซี วี ที เขาจะมีในส่วนของ อี วี Mode มาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Drive Mode เนี่ยมี Eco แล้วก็ Power Mode นะฮะเป็นโหมดเร่งแซงแล้วก็โหมดประหยัดน้ำมัน เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมมีให้ครบเลยนะครับ กระจกได้เป็นแบบตัดแสงออโต้นะฮะ ตอนนี้เสียงเครื่องยนต์จะดังขึ้นมานิดนึงนะฮะเพราะว่าตัดเป็นระบบเครื่องยนต์แล้วนะครับผม นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดตัวรถ นะครับดูตามซอกประตูนะครับตะเข็บน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะครับ สีเดิมโรงงานแป้นเบรกคันเร่งไม่มีร่องรอยสนงสนิมใดๆ แผงประตูด้านหน้าฝั่งขวาสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนตรงเนี้ยเป็นวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีตะเข็บเดินได้ครบถ้วน กระจกจะเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ทั้งสี่บานเลยนะครับผมสามารถปรับพับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ นะครับ ดูตามซอกประตูตัวรถนะฮะน็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะครับประตูเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะทำสี สีเดิมเงาเงาสวยๆแบบนี้เลย ไม่ได้มีร่องรอยการสาดสีหรือว่าสีด้านๆแต่อย่างใดมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับผม ใครสนใจรีบทักมาด่วนเลยนะครับ ตัวท็อปสุดนานๆจะหลุดเข้ามาทีนะฮะไปไวแน่นอนครับสำหรับตัวท็อปสุด เพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ารุ่นท็อปเนี่ยมันก็มีใช้บ้างนะสำหรับรถหน่วยงาน แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี หรือว่าตัวไฮบริดที่เป็นตัว เอ็น ที ตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะจะได้ใช้นะก็นานๆจะมีเข้ามาทีใครหาอยู่จองให้ทันนะครับ เพราะว่าไปไวแน่นอนรอบนี้ผมได้ไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรมาเท่านั้นนะ เนี่ยฮะสวยงามนะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดยังตึงยังแน่น มีช่องแอร์แถวสองให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แผงประตูเดิมสภาพสวย ไม่โทรมไม่ช้ำครับที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีนะฮะซอกประตูเดิมๆครับน็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะนะฮะหัวน็อตยังคมยังสวย นะฮะบอกได้เลยว่าสวยน่าใช้หนึ่งรุ่นนะสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดเต็ม ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ หมื่นสามพัน อ่าประมาณ หมื่น หมื่นห้าร้อย ไม่ใช่นะจำผิดนะฮะ หมื่นห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้คือผมคิดจากเรทฟรีดาวน์นะ แบบว่าไม่ต้องดาวน์นะครับผม สำหรับด้านท้ายเนี่ยเดิมๆเลยครับ ไฟเบรกด้านหลังนะฮะแท้เดิมโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการซ่อม มีเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนะฮะสังเกตดูด้านท้ายไม่ได้มีรอยชนหนักใดๆมา สีเดิมๆโรงงานครับผมนะฮะมีกล้องถอยให้เรียบร้อย กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้า มีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้นะฮะแล้วก็แน่นอนครับยังเป็น part เดิมโรงงาน ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ ผมต้องเช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะฮะเอาแบบที่ว่า พี่ๆสามารถดูคลิปผมแล้วตัดสินใจได้ในคลิปได้เลยนะครับผมใครสนใจอยากให้ผมดูแลทักมาได้เลยนะครับผมเพราะว่าคันนี้ผมมั่นใจนะเป็นคันที่ไปไวแน่นอนแล้วก็เป็นคันที่คุ้มน่าใช้นะครับสำหรับตัว Altis นะฮะคุณได้ตัวท็อปสุด แต่ว่าคุณจ่ายแพงจากราคาปกติที่ได้ตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะฮะหรือว่าตัวรองเนี่ยประมาณ สี่ห้าหมื่นแต่คุณได้ตัวท็อปไปใช้งานผมว่าคุ้มค่าเพราะว่าอะไรว่าเวลาคุณซื้อมือหนึ่งเนี่ยตัวท็อปกับตัวล่างตัวรองท็อปเนี่ยราคาห่างกันเป็นแสน แต่มาซื้อมือสองห่างกันแค่หลักหมื่น ผมว่าคุ้มค่ากว่านะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะฮะใครสนใจนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะครับผมนะฮะคันนี้ก็สวยน่าใช้นะฮะล้อยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะติดต่อหาผมโดยตรงได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมดูแลหาคันที่คุ้มที่สุดให้คุณแน่นอนครับผมนะฮะรอยอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบ ฝาท้ายเดิมครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนไม่ได้มีการแกะซ่อม นะหัวน็อตยังคมยังสวย ไฟเบรกยังเป็นแท้เดิมโรงงานมันจะเป็นไทโคยโตะนะฮะของ part เดิมโรงงานเลยนะครับ นะฮะดูได้เลยนะครับ นะฮะซ้ายขวาเราดูนะรถซ้ายขวาเนี่ยต้องเหมือนกัน นะซ้ายขวาต้องเหมือนกันครับไม่ใช่ซ้ายอย่างขวาอย่างหนึ่งอันนี้คือสันนิษฐานได้ว่าอาจจะโดนมานะฮะรางน้ำสปอตเมนอาร์ตเดิมตะเข็บเดิมครับนะฮะมั่นใจได้ครับผมเช็ครถแล้วก็ส่งมอบรถไปหลายคันแล้วนะครับผมนะคุณได้การบริการที่ดีแล้วก็เรื่องการจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงไฟแนนซ์เนี่ยมีตอนนี้มีประมาณ สิบ สถาบันการเงินนะออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับผมผมจะเป็นคนคัดกรองข้อมูลของลูกค้าเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกส่งไฟแนนซ์เอาที่เงื่อนไขที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแล้วก็ที่เป็นไปได้สำหรับลูกค้ามากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวผมดูแลให้นะฮะถ้าติดต่อผมโดยตรง ผมก็จะดูแลเรื่องรถให้นะฮะเพราะว่าถ้าติดต่อส่วนกลางเนี่ยบางทีเขาอาจจะสุ่มเซลล์มาให้ดูแลคุณนะอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะชำนาญไม่เหมือนกันอย่างผมเนี่ย ก็คือรีวิวเนี่ยพวก Altis Camry ต่างๆเนี่ยคือแบบว่าผมจะรู้เลยว่าคันไหนคุ้มคันไหนน่าใช้คันไหนสวยนะครับเพราะว่ามารีวิวเองแบบนี้เลยนะครับผมนะจะไม่เหมือนแบบว่าคุณติดต่อส่วนกลางไปเขาจะส่งเซลล์สุ่มมาให้คุณบางทีแบบความชำนาญอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ยแม็กด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยตรงนี้นะฮะมีรอยนะฮะมีรอยมาเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมก็อย่างที่ผมแจ้งไปผมจะให้ดูทุกจุดนะฮะไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนตรงไหนต้องเก็บงานเดี๋ยวผมจะจะแจ้งนะครับนะฮะจะแจ้งโดยตรงเลย ไม่มีการกักข้อมูลแน่นอน คุณจะได้แบบว่าข้อมูลที่ชัดเจนตรงไปตรงมาภายในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะฮะแล้วก็ผมคัดมาให้นะครับผมนะเลือกมาให้คันไหนเด็ดคันไหนโดนนะฮะเลือกลงช่องนะครับผม นะฮะดูสภาพตัวรถนี่ครับเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมนะก็สังเกตตรงกรอบป้ายทะเบียนถ้ารถคันไหนที่ยังไม่ได้ล้างเนี่ย มันจะยังไม่ได้เปลี่ยนกรอบป้ายเป็นเพชรยนต์นะฮะสังเกตนะกรอบป้ายเพชรยนต์เนี่ยนะฮะ นะฮะดูตัวรถสวยนะครับผมเบาะหนังฝั่งคนขับนะฮะปรับไฟฟ้าด้วยไฟฟ้าคู่หน้าเลย นะฮะซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่ขยับ แล้วก็จุดสำคัญเลยเพจเดิมตัวรถนะฮะ เพจเดิมนะฮะจะบอกนะเดือนแล้วก็ปีผลิตปี สิบเก้า นะฮะดูได้เลยครับ ไม่มีร่องรอยการขูดขีดจากประแจเครื่องมือช่างอะไรใดๆไปนะครับผมสวยน่าใช้นะครับ ได้ตัวท็อปสุดออปชั่นแน่นนะฮะพวกระบบ Blind Spot cruise control cruise control นะฮะแล้วก็ระบบไฮบริดนะฮะได้ทั้งความประหยัดแล้วก็ได้ทั้งความแรงนะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ซีซี ประสานงานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็นี่คือสภาพแรกรับนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปเห็นไหมกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เพราะว่าถ้าคันไหนที่เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เนี่ยเขาจะมีการสปาละมันจะสวยกว่านิดนึงนะดูนะมันจะขึ้นเงาแต่ว่านี่ขนาดยังไม่ได้ล้าง นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนะโอ้โหแบบสวยมากๆนะครับผมมาเดี๋ยวไปดูดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องดีกว่าครับ มาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดแปด ลิตรไฮบริดนะฮะประสานงานกับพลังงานไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ให้ทั้งความแรงนะครับ แล้วก็ความประหยัดน้ำมันนะครับผมสภาพเครื่องยนต์ครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับไม่มีการดัดแปลงหรือว่าติดแก๊สใดๆมา เจ้าของเก่าถือว่าดูแลตามระยะนะครับแล้วก็มีประวัติเข้าศูนย์ครบนะครับผมนี่ครับดูได้เลยห้องเครื่องเดิมๆซีลเดิมครับน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะสักจุดนะครับเนี่ยห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเรื่องของเหลวต่างๆเดี๋ยวตรวจสอบตรวจเช็คให้อีกทีหนึ่งแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับหมายถึงแบตเตอรี่ตัวนี้นะไม่ใช่แบตมอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้นะฮะเพราะว่าตรงนี้จะมีรับประกันจากทางโตโยต้าอยู่แล้วสิบปี นะฮะตอนนี้ประกันก็น่าจะเหลือสักประมาณสี่ปีนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าสิบปีมันจะเสียเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าสิบปีถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนลูกใหม่ได้นะครับนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะสปอตเมนอาร์ตเดิมน็อตฝากระโปรงไม่ถูกขยับไม่ถูกแกะครับ นะฮะโตโยต้าชัดเจนนะฮะเป็นฝากระโปรงเดิมปั๊มชัดเจนแบบนี้นะฮะผ่านการความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยจุด label สติกเกอร์ตัวรถนะฮะอยู่ครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ข้อคำเตือนมกข้อควรระวังต่างๆนะฮะอยู่ครบๆนะฮะรูระบายความร้อนยังคมยังสวยครับไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยกระแทกการเสียรูปแต่อย่างใดไปนะครับผมนะฮะดูฝากระโปรงเดิมๆโรงงานรอยอาร์ตต่างๆอยู่ครบๆน็อตแต่ละจุดไม่ขยับไม่แกะครับ โช้คเดิมไม่ได้มีการตัดต่อนำไปโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะครับ นะ คานต่างๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือรอยคดงอแต่อย่างใด นะฮะสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมสำหรับตัว Altis ตัวท็อปคันนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหานะฮะ Toyota Altis Hybrid ที่เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มมากๆครับเลขไมล์แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆแต่ว่าสภาพเดิมๆก็สวยขนาดนี้แล้วนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับรีบจองก่อนจะหลุดนะครับรถดีๆแบบนี้มาไวไปไวจริงๆครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ